ตามนี้เลยนะคะ
ครับผม
ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณนะคะ
พี่จุพี่สะใภ้เรานี่นะ
ค่ะอันนี้ประมาณนี้นะคะ แหมวันนี้คุณตี้แต่งตัวหล่อนะคะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับ
<laughs> ค่ะ
นี่พี่จุ พี่ชายฝนอะทำงานอย่างหนักแล้วพี่มายืนตรงเนี้ยอย่างมีความสุขกับคนอื่นอะ ทำแบบเนี้ยมันเหมาะสมแล้วเหรอพี่
ฝนนี่เธอพูดอะไรของเธอ คุณตี้คะต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันนะคะ
ครับผม
ฝน นี่น้องพูดบ้าอะไรของน้องเนี่ยจะบ้าไปแล้วเหรอผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเป็นลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเราเลยนะ
โอ้ยพี่จู ฝนก็แค่ล้อเล่นน่ะพี่จะโกรธแล้วทำหน้าจริงจังขนาดนี้ทำไมเนี่ย
อ๋อช่างเถอะไปกลับกันได้ละ
หืมคุณฝีมือคุณเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมเลย
สืบเผ็ดอะขอน้ำหน่อยเผ็ดอะ
แป๊บนึงนะคุณ นี่ครับคุณน้ำ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันพริกนี่คุณ ฝน นี่น้องแอบเอาพริกใส่ในจานของพี่จุเขาใช่ไหมอ่ะ ฝนก็รู้นี่ว่าพี่จุเขาไม่กินเผ็ดอ่ะ
โอ้ยก็ตอนนี้อากาศมันเย็นอ่ะพี่กินเผ็ดหน่อยจะเป็นไรไปล่ะแค่นี้ก็คิดไม่ได้
นี่ฝน
โอ้ยพี่จู ฝนก็แค่แกล้งพี่เล่นเฉยๆอะรักหลอกจึงหยอกเล่นน่ะทำหน้าจริงจังไปได้
ได้ เธอชอบล้อเล่นใช่ไหม พี่เข้าใจละ
เย็นนะคุณ นี่ดูน้ำประปาตัวนี้พี่แค่2 ขีดเลย
นี่พี่จู พี่มาแอบถ่ายรูปตอนฝนหลับได้ยังไงอะแถมยังเอาลงเฟซอีกด้วยอะ ถ้าเพื่อนฉันไม่โทรมานะฉันก็ไม่รู้หรอกป่าเนี่ย
ฝน พี่ก็แค่แกล้งน้องเล่นเองไม่เห็นต้องซีเรียสขนาดนี้เลยเล่นๆขำๆน่ะแต่ว่า รูปที่ลงเนี่ยก็น่ารักดีนะดูสิคอมเมนต์เยอะด้วย
นี่หาแกล้งนะเนี่ย
เป็นไง
อ่ะฝนกลับมาแล้วเหรอ
พี่จูนี่ฟุ่มเฟือยจริงๆเลยเนาะพี่ ซื้อของอะไรก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย นี่พี่สืบ ฝนว่านะ พี่ต้องเตือนพี่จูบ้างแล้วนะ
ฝน เธอไม่ต้องกังวลหรอกนะ ของกินพวกเนี้ยก็เป็นของชอบของพี่สืบเขาทั้งนั้นพี่ตั้งใจซื้อให้เขาเลยนะอีกอย่างน้องก็หยิบกินอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ เนี่ยพี่จูเขาซื้อมาเยอะแยะเลย ของโปรดพี่ทั้งนั้นเลยนะ ดูสิพี่จูของเราอ่ะใจดีมาก
ฝน เธอไม่ต้องไปแย่งพี่สืบเขากินแล้ว ดูสิเนี่ย เหนียงเริ่มออกแล้วนะ หยุดกินได้แล้วยายหน้ากลม เอ๊ะหรือว่าพี่จะส่งไลน์เข้าไปในกลุ่มครอบครัวเราดี ว่าต่อไปให้เรียกเธอว่ายายหน้ากลมดีไหม
นี่พี่จุ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
โกรธแล้วเหรอ พี่ก็แค่ล้อเล่นเอง ก็เห็นฝนน่ะชอบล้อเล่นอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เหรอ
พี่จู
ฝน พี่จะบอกอะไรให้นะ การล้อเล่นกับเรื่องมารยาทมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่แค่นิดเดียว ถ้าฝนเอาการล้อเล่น ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้คนอื่นไม่สบายใจ นั่นไม่ใช่การล้อเล่น แต่นั่นแปลว่าเรากำลังไร้มารยาทอยู่ เธออาจจะแค่พูดว่า คนนี้ไม่สวย คนนี้อ้วน คนนี้ดำ ในสายตาเธอคำพูดเหล่านี้ มันเป็นแค่เรื่องตลก เรื่องขำๆ แต่เธอไม่เคยรับรู้เลยว่าคำพูดเหล่านี้มันเป็นการบูลลี่ทำลายความรู้สึกของคนฟัง เธอมักคิดว่าคำพูดของเธอมันเป็นเรื่องล้อเล่น ไม่ได้จริงจังอะไร แต่ในขณะที่เธอพูด มีคนหัวเราะ หรือมีความสุขไปพร้อมกับเธอด้วยไหม